สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วครับก็เขาส่งมาให้ผมจัดทีมให้นะขอเป็นฟูลเรอัลมาดริดก็มูลค่าทีมประมาณ สิบสาม ล้านล้านครับผมก็จัดมาให้ตามนี้ครับค่า ไอ พี สองร้อยแปดสิบเป๊ะๆก่อนที่จะไปเป็น สองร้อยแปดสิบห้า ในอนาคตครับของที่ผมอัดอยู่ตอนนี้แต่ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วก็น่าจะ สองร้อยแปดสิบห้า ไปแล้วแหละครับผมโอเคก็เอาไว้ดูเป็นแนวทางได้ครับโอเคก็มาระบบ สี่ หนึ่ง สาม สอง นะครับก็เขาแบบเอาหน้าคู่อยากเล่นหน้าคู่นะครับแล้วก็ชอบเหมือนอยากเล่นโดกับซีดาแล้วก็คาร์ลอสนะถ้าจำไม่ผิดทีมคัลเลอร์ก็จะเป็นโออบวกสามครับอ่านเกมบวกสามเลี้ยงบอลบวกสามครับตัวแรกครับผู้สาประตูก็เป็นทีปูกูตัวเป็น ปี แอล แอล บวกแปดที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นผู้รับครับหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับราคาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านครับแบ็คขวาเป็นมิเกลกูเตเรสครับเป็นปี ยี่สิบสาม เอช ดับเบิลยู นะครับบวกแปดที่เด่นสุดก็จะเป็นความเร็วสปีดต้นครับหนึ่งร้อยสามสิบห้านะราคาก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านล้านครับตัวนี้แบ็กซ้ายครับเป็นโรเบโตคาร์ลอสเป็น ปี ซี ซี บวกแปดที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นสปีดต้นความเร็วครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองไปแล้วนี่ครับความอึดเปิดบอลนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบตึงๆครับตึงๆคาร์ลอสส่วนราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านครับคู่เซนเตอร์เป็นลาอูอาบิโอเป็น ปี เอช จี บวกแปดคู่กับนาโชเฟเนสเป็น ปี ดี ซี บวกแปดก็แน่นอนว่านาโชนี่จะดูดีกว่าอยู่แล้วครับที่เด่นสุดเลยก็จะเป็นสไลด์ครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับลองมาเป็นเข้าปะทะแล้วก็ความเร็วกระโดดนะครับหนึ่งร้อยสามสิบหกส่วนลาอูอาบิโอเนี่ยก็จะเป็นเข้าปะทะหนึ่งร้อยสามสิบห้าเลยครับตัวนี้ตึงๆครับส่วนนิสัยที่มีอยู่นะก็มีเข้าปะทะได้ดีทั้งคู่นะราคาตอนนี้ลาอูอาบิโออยู่ที่ สี่แสนนะครับส่วนนาโชอยู่ที่หนึ่งล้านล้านครับผมกลางรับนะครับตัวเดียวก็จะเป็นวอลเวเด้เป็น ปี ซี ยู บวกห้าที่เด่นสุดน่าจะเป็นความบึดกับพลังการยิงยิงไกลครับหนึ่งร้อยสามสิบสองไปเลยครับแล้วก็ความเร็วด้วยเอาเรื่องนะวอลเวเด้ก็ถือว่าตอนแรกนี่ผมก็หาอยู่ครับว่าจะเอาตัวไหนดีก็ลงสุดแล้วก็เป็นวอลเวเด้เอามาเล่นกลางรับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับตัวเดียวนะในแผนนี้ส่วนราคาอยู่ที่เกือบ สามแสนครับวอลเวเด้ ปี ซี ยู ตรงกลางครับ ซี เอ็ม นะครับก็จะเป็นซีดานนะเป็น ปี แอล อี บวกห้าที่เด่นสุดนะครับของซีดานปีนี้ก็จะเป็นเลี้ยงบอลนับหนึ่งร้อยสี่สิบไปแล้วลองมาเป็นคู่คุมบอลหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะแล้วก็ควบคุมลมด้วยครับหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเอาเรื่องครับ ก็ถือว่าลดบทบาทไปหน่อยครับจากตำแหน่ง ซี เอ็ม นะมาเล่น ซี เอ็ม เดี๋ยวมาดูว่าแผนนี้จะเล่นได้หรือเปล่าครับซีดาน แล้วก็ เอ ไอ ก็ถือว่ามีครบครับปีนี้ราคาก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น ครับผมส่วนปีกซ้ายนะเป็นมาคอสโรเอนเต้ครับเป็นปี ยี่สิบสี่ อี พี บวกแปดส่วนฝั่งขวาเป็นหลุยส์ลิโอค่านะเป็นปี ยี่สิบสี่ อี พี เหมือนกันครับก็ที่เด่นสุดของลิโอค่านะก็จะเป็นเลี้ยงบอลนับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดไปเลยครับส่วนโรเอนเต้เนี่ยก็จะเป็นความบึดนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดลองมาเป็นยืนตำแหน่งครับหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเอาเรื่องครับโรเอนเต้นี่คือผมเห็นว่าผมจับจากทีมฟูลสเปนเนี่ยแล้วแบบเล่นดีครับเลยต้องมีครับต้องมีจริงๆครับนี่ครับความเร็วคือโดดเด่นจริงๆครับตัวนี้ส่วนหลุยส์ลิโอค่าก็ถือว่าโอเคนะ stat นี่เอาเรื่องเลยครับพลังการยิงยิงไกลดีอยู่ครับผมนี่ครับยิงโค้งก็ดีครับเลี้ยงบอลก็ได้ส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มีตามนี้เลยครับส่วนราคาลิโอค่าครับก็ถือว่าราคาไม่แรงด้วยครับประมาณเกือบหกแสนเท่านั้นครับส่วนมาคอสยูเวนเต้อยู่ที่ สอง จุดสี่ ล้านล้านครับแล้วคู่กองหน้าเป็นคริสเตียโนโรนัลโดเป็นปี Wonder Boy เป็นบวกห้าคู่กับบูตาเกนโยเป็นปี ดี ซี บวกแปดก็แน่นอนว่าบูตาเกนโยนี่ตึงอยู่นะครับปีนี้ที่เด่นสุดของบูตาเกนโยก็จะเป็นเลี้ยงบอลดับหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับรองมาเป็น speed ต้นจบสกอร์หนึ่งร้อยสี่สิบครับยืนตำแหน่งด้วยส่วนโรนัลโดที่เด่นสุดน่าจะเป็นเลี้ยงบอลครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนี่ครับประมาณนี้ครับดูโดยรวมนะครับของทั้งคู่เอาเรื่องเอาเรื่องถนัดสองเท้าเหมือนกันครับส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มีตามนี้ครับโรนัลโดก็จะปีนี้ไปเน้นปีกได้ด้วยนะครับเนี่ยครับมี speed dribbler นะครับเลี้ยงหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีครับโอเคเลยมียิงไกลได้ดีด้วยนะครับส่วนราคาโรนัลโดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ล้านครับก็ถือว่าราคานี้ตกมาอยู่นะครับโรนัลโดส่วนบูตาโยอยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งล้านล้านครับก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวไปดูแท็กติกทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือแท็กติกทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับเล่นในกว้างห้าเล่นในลึกสี่เกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลเล่นในกว้างเล่นในกรอบห้าเตะมุมฟรีคิกหนึ่งรูปแบบทีมเป็นปกติและนี่ก็คือแท็กติกนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับผมเอาแหละไปลงแรงกันเลย let's go แต่ว่ายังไงตรงนี้ก็ super save ไปก่อนนะผู้ตัว สองร้อยแปดสิบห้า เดี๋ยวมันจะ late ไปครับ ซีดานปั่นด้วยซ้ายตรงนี้ก็เรียบร้อยครับผมซีดานโกงอยู่เลยครับ ให้มาที่โยเรนเต้ตรงนี้เบาไปอีกครับโรนัลโดวอลเวเด้ มาที่บูตาเกนโยปั่นด้วยซ้ายดูกดไม่ลงครับ โยคา โอเควอลเวเด้มาที่ซีดานเอาแล้วครับบาโจไม่ใช่บาโจแล้วโรนัลโดยิงไปเลยด้วยซ้ายเรียบร้อยครับ สองหนึ่ง เป็นบูตาเกนโยนะครับไปบาโจเฉย อีซักยังติดที่วอลเวเด้ครับถือว่าโอเคเลยนะ บูตาเกนโยให้มาที่โรนัลโดครับ บูตาเกนโย บูตาเกนโยให้มาที่ซีดานเอาแล้วครับซีดาน ยิงไปเลยตรงนี้ครับเรียบร้อยครับ สามหนึ่ง โอเคบูตาโยมาช่วยได้ดีครับแล้ววาเวเด้ ใส่ก้อยมาให้กับโรนัลโดไปคริสเตียโนโรนัลโด เข้าขวาโรนัลโดลูกเก่งไหม ปั่นมาตรงนี้เรียบร้อยครับผมโรนัลโด ลูกเก่งเนี่ยครับแล้วก็สู้ไปเลยครับโอเค โอเคซีดานสวยครับ บูตาโยให้มาที่โรนัลโดแฮตทริกไหมครับเรียบร้อยครับผมโรนัลโด แล้วก็สู้ไปเลยครับนี่ครับ บูตาเกนโยให้มาที่โรนัลโดให้มาที่โยคาเอาแล้วครับบูตาโยสวยเลยครับโรนัลโดโรนัลโดเรียบร้อยครับผมตีเสมอมาได้ครับ เอาเลยครับมาเป็นระบบครับโรนัลโดซัดไกลเลยติดบล็อกอยู่แล้วซัดด้วยซ้ายอีกทีก็ปัดออกไปก่อนครับ โยคาให้มาที่มิเกลโกเตเลส วาเวเด เอาครับบูตาเกนโย มาที่ซีดานซีดานมาที่โรนัลโดให้คืนมาที่บูตาเกนโยปั่นด้วยซ้ายดูก็เรียบร้อยครับผม สองหนึ่งมาครับทันเวลาครับทันเวลา ยังไม่จ่ายครับให้มาที่บอลิเวียนเจอซีดานดักได้มา มาครับโยเรนเต้ให้มาที่บูตาเกนโย บูตาเกนโยมาที่มาคอโยเรนเต้ครับ มาคอโยเรนเต้ลากไปเองแล้วก็ซัดไปซ้ายดูครับเรียบร้อยครับตีเสมอมาได้ครับ โอเค นี่แหละครับตัวนี้ ซีดานให้มาบูตาเกนโย บูตาเกนโยให้มาที่ เอาแล้วริโอริโอค่าไปครับริโอค่าตัวนี้เปิดดีอยู่แล้วเปิดมาบูตาเกนโยโคมาก็ยังเข้ามือคูตัวเลยครับ มาที่วาเวเด้ ซีดานครับซีดาน ซีดานซัดด้วยซ้ายติดบล็อกอยู่ โอเค เดียวค่าให้มาที่วาเวเด้เอาแล้ววาเวเด้ล่ามาเองเลยวาเวเด้เรียบร้อยครับผมสองหนึ่ง โอเคสวยงามครับวาเวเด้ยืนดีนะครับตัวนี้โอเคเลย ระวังครับระวังฟอร์เรนเวียน ติดลาอูอาบิโอครับโอเคโรนัลโดให้มาที่มาคอสโยเรนเต้ แทงมาช่องนี้ครับแล้วถึงบูตาเกนโยด้วยครับดูครับบูตาเกนโย บูตาเกนโยโอ้โหยัง super save อยู่ครับ วาเวเด้ให้มาที่ยังไม่ถึงครับ ฮาคิมิ โรนัลโด โรนัลโดให้มาที่ซีดานอ่าครับซีดานมาที่บูตาเกนโยบูตาเกนโยซัดด้วยซ้ายดูยังปัดไปได้ครับ ฮาจี้ โอ้สวยเลยโรนัลโดปั่นตรงนี้ยังติดบล็อก นี่ครับนาโชเฟรเดสบล็อกได้ดีเลยครับ แทงมาตรงนี้ครับโรนัลโดหลุดมาแล้วแล้วยิงเรื่อยๆยังติดเซฟคูตัวเลยครับ แต่ว่าก็แย่งกลับมาคืนได้ครับคาร์ลอส เอาเลยครับโรนัลโดแทงมาช่องนี้มาคอสโยเรนเต้ มาคอสโยเรนเต้ปั่นไปเองแล้วก็ต้องปัด ออกแรงเซฟอีกครั้งครับอาเรโอล่า เดียวค่าให้มาที่บูตาโยอะไรบูตาโยให้มาที่โรนัลโด โรนัลโด คริสเตียโนโรนัลโดเรียบร้อยครับผมขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ สู้เลยครับเรียบร้อย ซีดาน เอาแล้วไงสวยแล้วครับโรนัลโดโอเคยัง super save อยู่ครับคูตัว แต่ว่าเหมือนบอลดอร์มันจะถนัดสองเท้าใช่ไหมครับ เหมือนเคยมีคนถามเลยแต่ไม่รู้ใช่ปีซียูหรือเปล่า แล้วบูตาโยปั่นด้วยซ้ายดูเรียบร้อยครับบูตาโยโอ้โหสุดๆครับ เดี๋ยวค่ะเข้าในมาให้มาที่บูตาโยเอาแล้วครับซีดาน ซีดานให้มาที่โรนัลโดลองปั่นด้วยซ้ายเลยครับโรนัลโดโอ้โหสุดยอด บูตากันโยให้มาตรงนี้ครับ เดียวค่าเปิดมาแล้วก็โรนัลโดแฮตทริกเลยครับโอ้โหสุดยอด ถือว่าปลุกปีศาจเลยครับตรงนี้เลียวค่า เอาละครับโรนัลโดมาที่ซีดาน โรนัลโดให้มาที่ เลียวค่าเปิดมาตรงนี้โรนัลโดเรียบร้อยครับยิงตามน้ำมาเลยครับเรียบร้อย หนึ่งศูนย์ สวยงามครับ อาลีลาอูอาบิโอ โอ้โหเบนเซม่า ดึงมาครับเบนเซม่าผมว่าโดนว่ะ แล้วแต่ว่านี่ครับคูตัว super save เลย น่าจะริคาโดคาร์โยหรือเปล่าแล้วมิเกลโกเตเลสเติมมาดักได้ดีแล้วบูตาโยบูตาเกนโยโอ้โห ยังปัดไว้ได้ครับนาบาส เบนเซม่าเจอลาอูอาบิโอครับสวยนี่ครับเจอความแข็งของลาอูอาบิโอเข้าไปครับเบนเซม่าก็ต้องยอมเลยครับแล้วโรนัลโดวิ่งฉีกออกมา เอาเลยครับโรนัลโด ยังไม่เปิดครับโรนัลโด ได้ corner ครับ เบคแฮมให้มาที่คาเซมิโร่ คาเซมิโร่ มาที่โมดิช เบนเซม่าเจอเนี่ยลาอูอาบิโอสุดยอดเอาเลยครับ ริโอคาแทงมาช่องนี้สวยเลยครับเอาเลยครับ บูตาเกนโยไม่น่าพลาดเลยครับเรียบร้อย สองศูนย์ ก็จบกันไปครับสำหรับฟูลเรอัลมาดริดที่ผมจัดขึ้นมาใน เอฟ พี สองร้อยแปดสิบ เป๊ะๆนะครับแต่ว่าถ้าคลิปลงไปก็น่าจะสองร้อยแปดสิบห้าแล้วครับก็ถือว่าได้ตึงได้มันอยู่นะครับทีมนี้โอเคก็จะไล่จากล่างขึ้นบนเหมือนเดิมครับคูตัวครับตัวนี้บอกเลยว่าเก่งนะครับหนึบด้วย เอฟ พี ก็ยี่สิบเท่านั้นถือว่าโอเคเลยครับคูตัวผ่านนะครับตัวนี้หนึบอยู่แล้วครับโกงอยู่แล้วคูตัวส่วนแบ็คนะครับมิเกลเวเลสเล่นดีมากๆครับเอามาเล่นแบ็คซ้ายแบ็คขวาจำเป็นนะครับถือว่าโอเคเลยครับดักบอลได้ตลอดครับผม โรเบโตคาร์ลอสก็เร็วจะจัดครับเบียดบอลแย่งได้อยู่แล้วครับตามตัวเร็วๆทันอยู่แล้วครับส่วนคู่เซนเตอร์แล้วครับลาอูเบโอก็ถือว่าเข้าหนักจริงๆนะเข้าปะทะแน่นจริงๆนะครับแต่ว่าต้องก็ต้องระวังนะครับถ้าเราเข้าไม่ดีนี่อาจจะหลุดได้เหมือนกันนะโชคก็เป็นตัวที่ผูกพันได้ดีครับตัวนี้นะครับเก่งอยู่แล้วครับคู่กันนี่ก็ถือว่าลงตัวนะลงตัวอยู่ถ้าให้เต็มสิบสักให้สักแปดแล้วกันนะครับถือว่าผ่านนะผ่าน โอเคอยู่วาเวเด้ครับเล่นกลางคนเดียวถือว่าเล่นได้ดีมากๆวาเวเด้ครับเติมเกมลุกก็เมามันครับโอเคเลยไม่ได้แย่แล้วบอลเวเด้นะเฟี้ยวเฟี้ยวอยู่ซีดานเอามาเล่น ซี เอ็ม ครับก็ถือว่าโอเคครับแต่ว่าถ้าเล่น ซี เอ เอ็ม น่าจะเห็นได้มากกว่านี้ครับแล้วก็โชว์ปั่นได้เห็นสวยๆเลยครับสำหรับซีดานก็เอามายืน ซี เอ เอ็ม น่าจะดีกว่าครับ ซี เอ็ม ก็จะอาจจะแบบลงมาช่วยเกมรับได้เยอะมากขึ้นหน่อยนะครับส่วนปีกของเราครับมาคอสเยนเต้ก็ถือว่าโอเคไม่ได้แย่ครับเติมเกมลุกได้โอเคอยู่ครับแล้วก็มีจังหวะยิงไกลได้เห็นอยู่ครับผมแต่ว่าปีนี้ก็อาจจะยังไม่ได้มี เอ ไอ ยิงไกลได้ดีไงก็อาจจะไม่ได้ยิงเวอร์ขนาดนั้นนะครับแต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับมาคอสโยเรนเต้นะครับหรือจะไปเล่นกลางรับก็ได้หรือว่าจะเล่น ซี เอ็ม ตรงนี้ก็ได้ครับได้หมดเลยแต่ว่าซีดานต้องยืนตรงกลางเท่านั้นครับ ถ้าจะเอาให้โหดนะส่วนหลุยริโอค่านะตัวนี้ก็พอใช้ได้ในการริโอค่า stat โอเคอยู่นะแต่ว่าต้องมี speed dribbler สำหรับตัวนี้ผมว่าน่าจะเฟี้ยวเลยครับ แต่เรตติ้งก็ถือว่าโอเคนะที่ผมเล่นมาไม่ได้ตกมาตรฐานเยอะไปครับถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับริโอค่าแล้วหน้าเป้าครับตัวนี้หูคู่นี้ก็ถือว่าโกงจัดๆครับบูตายโยก็ไม่ต้องพูดเลยมากครับ พี ดี ซี รีวิวมาหลายทีมเลยครับก็โกงจัดๆครับหาช่องคมจริงครับบูตายโยส่วนโรนัลโดนี่ก็ถือว่าโอเคครับไม่ได้แย่เลยครับสำหรับปี Wonder Boy นะครับปั่นดีซ้ายเท้าซ้ายเท้าขวาได้หมดเล่นปีกก็ได้ด้วยครับโอเคเลยครับสำหรับโรนัลโดโกงอยู่แล้วครับโกงทุกปีจริงๆก็ มาจากอันดับเหมือนเดิมครับตัวที่ผมแนะนำที่ผมชื่นชอบ สาม ตัวนะครับ ก็จะเป็นโรนัลโดแล้วกันครับ แล้วก็บูตานโยนะครับคู่กองหน้าเราเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นโรเบโตคาร์ลอสแล้วกันครับ เล่นดีครับเล่นดีเฟี้ยวอยู่คาร์ลอสเล่นได้หลายตำแหน่งด้วยจับมายืนกลางรับก็ได้นะครับ หรือว่าคิดอะไรคิดอะไรไม่ออกเล่นมาเล่นปีกเลยครับโอเค ส่วนตัวที่เกินคาดนะครับก็จะเป็นวอลเวเด้แล้วกันครับ เอามายืน ซี เอ็ม แล้วเล่นได้ดีจะจัดจัดจัดเลยครับวอลเวเด้นะ โอเคอยู่ ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นมิเกลโกเรเลฟที่แบบว่าเอามายืนแบ็คขวาเล่นได้นะ ไม่ได้แย่เลยครับผม โอเคเลยนะครับ ที่เหลือก็ตามมาตรฐานนะครับ แต่ว่าผมว่าเดียวค่าผมว่าต้องเปลี่ยนว่ะ ยังไงแล้วต้องเปลี่ยนครับ รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนนะครับสำหรับเดียวค่านะครับ ต้องเปลี่ยนตัวอื่นดีกว่า น่าจะมีตัวที่เฟี้ยวกว่านี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทีมนี้ก็ใครที่เห็นแววตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยได้ หรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้ว ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยได้ครับก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมกันด้วย ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกัน